แฟนคลับของทางแม่แพรวพราวแสงทองกับพ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้ำตาไหล
ค่ะ
เมื่อเห็นน้องนาริตะพูดคำนี้
พูดคำนี้ อืม
อาย้อนไปก่อนมือนั้นไปบอกวันเกิดน้องโตเกียวเนาะ
มื้อวาน มื้อวานเลยแหละวันเกิด
เออวันที่ยี่สิบเก้าเนาะวันเกิดน้องโตเกียว
ใช่ วันเกิดน้องโตเกียว แล้วทีนี้ป้าแจ๋วก็ได้ไลฟ์สดตามสไตล์ป้าแจ๋วนั่นแหละ
อืม ครับ อือฮึ
ก็ได้อุ้มหลาน
อืม
อุ้มน้องโตเกียวอยู่ น้องนาริตะก็มาพอด
อือฮึ อืม
ี ก็คือเหมือน ก็เหมือนรอคอยนั่นแหละ อาเพราะว่าได้โทรหาพ่อเพิ่น
ครับ
พ่อเพิ่นเอา iPad ไปให้ตั่ว
อ่าแม่นมือนั้นเอา iPad ไปให้
พ่อเพิ่น แม่น พ่อเพิ่นก็ได้ ได้ลงโมเมนต์แบบว่า อา ลูกโทรหาทั้งวันเลยกดโทรหาโทรเอง
อือฮึอือฮึลูกโทรเองโทรหาพ่อเอง
แม่น เพราะว่าพ่อสอน
เมื่อวานเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไลฟ์สดอยู่
อะ
มีแฟนคลับคอมเมนต์เข้าไปบอกว่าอยากจะให้ระวังเรื่องการใช้โทรศัพท์ของน้อง
เรื่องการดูอืมนาริตะ
นาริตะด้วยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าโอ้บ่ต้องห่วง
ป้าแจ๋วก็เบิ่งอยู่
อ่าป้าแจ๋วเพิ่นเบิ่งอยู่เพราะว่าเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซื้อ
แล้ว
iPad ให้ใหม่
iPad แล้ว iPhone iPad น่ะมันมีโหมด
Apple
เอ่อ Apple น่ะมันมีโหมดถนอมสายตาของเด็กแล้วเพิ่นก็ติดฟิล์มถนอมสายตาให้เด็กน้อย
อ่าอือฮึ อื
จั่งใดก็
ม
คือเพิ่นระวังอยู่หั้นนะ แล้วก็ป้าแจ๋วก็จะดูอยู่
ครับ
จะให้ดูแบบไม่ได้ให้ดูตลอด ก็เบิ่งเวลาเบิ่งหยังอยู่
อ่าต้องเป็นต้องเบิ่งเป็นเวลาเนาะอืม
แม่น ถ้าน้องว่า เออ อยากโทรหาพ่อนะ ก็จั่งซี้ก็ให้จั่งซี้แหม
อือฮึ อืม
อา แล้วก็โทรอยู่ทั้งวันอืม เพิ่นก็สิคิดฮอดพ่อเพิ่นเนาะพี่น้อง
อืม แล้วเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันเกิดของน้องโตเกียวใช่ไหม่ทางแม่แพรวพราวแสงทองก็ได้จัดงานวันเกิดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะแล้วก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยใช่ไหม่
ใช ใช่ แม่แพรว ใช ใช่
อืมทางทางเพจหมอลำแพรวพราวแสงทองก็ได้ไลฟ์ให้ชมก่อนด้วยเนาะแต่ทีนี้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบ่ได้มาเนื่องด้วยทางค่ายโตเกียวมิวสิกอ่าก็มีกลุ่มปิดเนาะ
ใช่ อืม แม่น ไลฟ์สดเหมือนกัน กลุ่มปิดในวันนั้น
อีพีสิบเจ็ด
ใช่
อืมมี อี พี สิบเจ็ดเมื่อวานนี้เหมือนกัน
อา แม่น แล้วทีนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้จัดงานวันเกิดให้ลูกชายเพิ่นล่วงหน้าอยู่ขอนแก่นกับครอบครัวเพิ่นไง
อ๋อแมน อืมอืมอืม
เพิ่นก็เลยว่า อา คือมันงานเยอะ ฝั่ง อ่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ ค่ายเพลงโตเกียวน่ะ งานจะเยอะมาก
อืมอืมอืม
งานจะเข้าเยอะมาก ก็คือช่วงนี้ช่วงกอบโกยเนาะพี่น้องเนาะแฟนคลับก็ต้องเข้าใจว่า
อืมอืมอืม
อะ ทำไมงานวันเกิดลูกไม่มา ไม่ใช่อย่างงั้น เพิ่นได้จัดให้แล้ว แล้วก็เพิ่นก็ได้มาส่ง
อืม
แล้วก็บอกตามอยู่ ตาม บอกกันอยู่ บอกแม่แพรวอยู่ อย่างงู้นอย่างงี้ แต่ปีหน้าเพิ่นได้เว้าอยู่เดะว่า
อืม
ปีหน้าจะจัดงานวันเกิดเป็นคิวเพิ่นบาดนี้
เป็นคิว เป็นคิวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บัดที่เนี่ย
แม่น จะจัดงานวันเกิดให้ทั้งนาริตะทั้งโตเกียวจั่งซี้แหมจะอยู่
อืม อืมก็คือประมาณว่าสลับกันไปอ่ะปีนี้ปีนี้ก็ให้ให้ทางแม่แพรวจัด
สลับกันหน่อย คุณแม่แล้ว
ปีหน้าก็ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็รับเป็นคนจัดอ่าอืม
แม่น แม่ นก็เปลี่ยนกันค่ะพี่น้อง
นั่นแหละครับพี่น้องครับแล้วแฟนคลับก็ถามเข้าไปหลายคือกันว่าเป็นหยังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือบ่ไปงานวันเกิดลูกเพิ่นก็บอกได้ไลฟ์สดอยู่แม่น
อืม คือบ่มา บางคนไม่เห็นไหม บางคนไม่เห็น อ่า ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไลฟ์สด
อือฮึ
อา ได้แจ้งได้หยัง แล้วก็บ่เห็นเฟซบุ๊ก บ่เห็นเพจเพิ่นบ่หรือจั่งใดก็คือหลายคนก็สงสัย
อืม ครับ
อา แล้วก็น้องนาริตะก็รอด้วยนะ
อือฮึ
รอคุณพ่อเดี๋ยวไปเปิดคลิปดีกว่า
อืม ครับผม
คลิปนั้นที่ทำให้แฟนคลับทั้งประเทศ ทั้งแฟนคลับพ่อบิ๊ก ทั้งแฟนคลับแม่แพรว ร้องไห้ไปตามตามกัน ตาอีโตน
อืม
หลายเทื่อแล้วเดะกับน้องนาริตะเว้าเป็นเนาะ
แม่นบ่
คนเว้าเป็นก็ต้องถามหาพ่อหาแม่
อืมอืม
ผู้ใดผู้หนึ่งบ่อยู่
ครับ อ่ะเปิดเปิดคลิปก่อน
อืม เดี๋ยวเราไปเปิดคลิปอันนี้จากเพจ
นี่แหละต่อจากนี้แหละ
จากเพจป้าแจ๋วน้องนาริตะนะคะ
อืม
ในการไลฟ์สด
นิตะสวัสดีค่ะก่อน
อืม หลังจากนี้ก่อน
วันนี้เราจะจัดวันเกิดให้น้องเกียวใช่ไหมลูกนิตะสวัสดีค่ะก่อน
นั่ง
กำลังใจป้าขอบคุณค่ะ
นางเงาเงา
นางแนม
นางเงาเงาแนมทางอยู่พี่น้อง
วันนี้เราจะจัด
นี่นี่
อ๋อทำไมไม่พอพ่อยังไม่มาเลยลูก
นี่นี่เอาไหมเอาไหม
เอาไปอยู่นี่มาเอาตรงนี้เรื่อยเลยแต่น้อยเดียว
เดี๋ยวพ่อก็โทรมา
เอาเดือนหน่อยนึง
เดี๋ยวพ่อ ขอบคุณค่ะ
นี่นี่
วันนี้เราจะจัด อ๋อทำไมไม่พอพ่อยังไม่มาเลยลูก เดี๋ยวพ่อก็โทรมา เดี๋ยวพ่อก็โทรมา happy birthday น้องเกียวโอเค
นั่งมอง
จะเงอมองด้วย
เออเออเอออ่ะอ่ะ
จะเงื้อมองหา
นะ
พี่ตูนเพิ่น
ก็ตุ่ม หรือพี่นอนเรียกว่าตาดำดำ
เออแนมหา
เด็กน้อยตาดำดำ หลายไปหลาย แม่เขาเออ เล่นสองถุง มันบอกว่าง่ายดอกหมูว่าสั่น
แนมหา
ไม่มีไม่ทอดดอก
อืมนี่แหละช็อตนี้แหละ
อืม
แล้วคนเอาไปลงเยอะมากเลย
อือหือ
คนเอาช็อตนี้ไปลงเนี่ยแต่ที่ตูนที่เราแต่ละคอมเมนต์เนี่ย คอยพ่อ
กำลังใจป้าขอบคุณค่ะ วันนี้เราจะจัด
ทำไมไม่รอพ่อ
อ๋อทำไมไม่พอพ่อยังไม่มาเลยลูก เดี๋ยวพ่อก็โทรมา
อืม
เดี๋ยวพ่อก็โทรมา happy birthday น้องเกียวโอเค เออเออเอออ่ะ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 
อืม
ก็ตุ่ม
นี่แหละคลิปนี้แหละ
หรือพี่นอนเรียกว่าตา
อือหือ
อ่าคลิปนี้แหละป๊าดคนคอมเมนต์เป็นพันกว่า
ว่าจังใดล่ะ
คุณพ่อภาษาอะไรทำไมไม่คิดถึงลูกๆภาษา
เอา คือวางสั่น
เขาโทรหากันอยู่ตลอดกันยังว่าคนมันบ่เห็นคลิปคนมันบ่เข้าใจ
อืม คนปึก
เออแล้วทีนี้ก็ไปดราม่าพ่อก้านอีกนะตาก้านอีกนะตาก้านพูดบนเวทีว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปแบบนี้เด้อ
อืม
คนอีหยังซะมาบ่ไปเบิ่งคลิปเบิ่งหยังบ่ได้ติดตามชีวิตเขานี่ ก็ยังทัวร์ไปลง
ลืมถามดอกพ่อมันบ่มาบ่เมื่อนี่
นะ
พ่อบิ๊กบ่มาบ่
พ่อพ่อบ่ได้มาพ่อเพิ่นจัด้ให้ลูกแล้วเออ
โอ
อืม
พ่อก็ติดงานเนาะเอามาแล้วคนหล่อนะครับ
ลูก
คนหล่อมาแล้ว
อืม
ลูกแม่แพรวพ่อบีก
โตเกียว
ลูกไม่แพ้พ่อบี
พ่อบ่ได้มามื้อนี้เป็นหยังลูกมาหาแม่บ่พี่สิอยู่นำ
นี่
ไม่ร้องเลยคน
คลิปนี้ช็อตนี้แค่นี้พ่อก้านก็ทัวร์ลงหลังถามหาพ่อบิ๊กทัวร์ลงอะไรเหรอผู้ถามรู้เรื่องไม่รู้จริง อ่าว่าไม่รู้จริง ถามเพื่อ สมองอยู่ไหนยังสิแม่เออกับคำแรงอยู่ใส่คำแรงหลายอยู่
อืม
เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ควรทำตัวให้ลูกหลานเด็กเคารพนับถือนะเอาแค่นี้แค่ถามหาแค่นี้เอาก็ไปว่าเล่าล่ะ
อืม อืม
เออ อีหยังบางเทื่อเราก็บ่ได้ไปนั่งเบิ่งคลิปพยาบาลฟินแลนด์ไลฟ์สดหรือว่าอีหยังบางเทื่อก็แม่นบางเทื่อเราก็
อืม ก็แค่ถามเนาะ ก็แค่ถามว่าพ่อไม่มาหรอ
แม่นแค่นี้เอาทั่วไปลงเล่าเอาเฮาละเงืดเดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์น้องนาริตะดีกว่าไม่อยากพูดถึงแล้วอันนั้น อืมเนี่ย ก็ยังมาว่าคุณพ่อภาษาอะไรทำไมไม่คิดถึงลูกๆรอพ่ออยู่โตขึ้นพวกหนูจะรู้เองว่าใครรักหนูที่สุด
อืม
มีแต่แม่แพรวลุงเคนป้าแจ๋วที่รักหนูนาริตะโตเกียววะสั
อืม
พ่อบิ๊กรักค่ะพ่อบิ๊กพูดคำไหนพ่อบิ๊กก็รักคือจะร้องไห้
รัก แมน
ไม่มีใครอยากให้ครอบครัวเร้าฉานแตกแบบนี้หรอกพี่น้องไม่มีผู้ใดอยาก
อืม
ห่างลูกแนวนี้ดอกแม่นบ่ล่ะ
อืม
อันนี้ค่ะเพิ่นมีเวลาเพิ่นก็มาหาลูกอยู่เรื่อยเด้บ่แม่นว่าเพิ่นจะหางานอยู่ตลอดเด้เออบางคนก็ไม่เข้าใจเนาะบางคนก็แบบว่า
อืม
เนี่ยบางคนก็มาคอมเมนต์หลายๆหลายๆคนคอมเมนต์ไปต่างๆนานาเนาะ
อืม
อ่าพ่อพ่อเพิ่งมาส่งโตเกียวเพิ่งกลับนาริตะไม่สบายเอาอีหยังมาเว้าแสดงว่าบ่ติดตามผู้นี้ว่าถึกเด้
อืม
หมวดที่ว่าให้นะปานบ่ติดตามว่าซั่น
อื ม ๆ
สงสารเด็กบอกรักลูกแต่สิ่งที่ทำมันตรงข้ามเลยอืมอันนี้เหมือนทัวร์ลงทั้งพ่อทั้งแม่เออเฮากับแบบ
ไม่รู้ ไม่รู้
อีหยังเนาะพี่น้องเนาะสิไปเอาอีหยังกับเด็กน้อยภาษาเด็กน้อยเว้าเป็น
ไม่ ไม่รู้ อาอีกตัว อ้าว
เด็กพูดเองไม่ใช่ผู้ใหญ่บอกอ่าน่าสงสารแท้ความรู้สึกของน้องนาริตะคงต้องการให้พ่อแม่มาอยู่พร้อมหน้ากันแววตาดูออกอาการเลยน่าสงสารจัง
อืม อืม
สงสารน้องจังพูดอ่าฟังแล้วจุกในอกแทนน้ำตาซึมเลยลูกเอ้ย
อืมอีหลี
เด็กน้อยเด็กไร้เดียงสาหนูช่างไร้เดียงสาจริงๆเลยลูก
อืม
อ่าบางคนก็โอ้ส่วนมากเนาะโอ้บางคนมันก็จะว่าให้แม่พี่น้องจะเป็นบ่เข้าใจเนาะ
นั่นตั่ว
พ่อแม่เขามีงานเยอะนะอย่างเช่นตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นงานหลายแห้งบูมแห้งแล้วเพิ่นกะบ่ได้มีการปิดวงปิดวงเพิ่นวงน้อยบ่ได้วงใหญ่เนาะส่วนมากเพิ่นจะรับงานขณะฝนเพิ่นจะรับงานไปร้านอาหารไปผับไปหยังจังซี่นะไอ้ไอ้ที่มันอยู่ในหลังคงหลังคาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าการไลฟ์สดการอะไรน่ะ
อืม อือๆ อืม
นั่นแหละอ่าสงสารนาริตะถามหาพ่ออืมคนเข้าใจก็สงสารน้องดูน้องนาริตะจะรักพ่อมากผูกพันกับพ่อก็ผูกพันทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละเพราะว่าพ่อแม่เคยอยู่ด้วยกันอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันอ่าสงสารลูกเนาะจากที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเด็กก็คือเด็กเนาะหรือตนคักลูกเอ้ยนี่แหละพี่น้องสำหรับคนดราม่าก็จะสิไปดราม่าเฮ็ดหยังจะสิไป
อือฮึ อืม แม่นครับ
หาวันแซะอยู่บ่เซาอืม
อย่าเราอย่า drama กันเลย เรามองตรงนี้ ก็คือว่ามองโมเมนต์ว่าน้องนาริตะเพิ่นรอพ่อเพิ่นเนาะเป็นภาพที่เรารู้สึกว่าเราดูแล้วเราก็ซึ้ง
แม่น โมเมนต์อืม แม่น สงสารเราซึ้งอืม
ส่ง น้ำตาไหลไปตามเลยนะ
เรา
น้องอาจสิน้องบ่เข้า
หัวอก
ยังบ่เข้าใจไง
แม่ยังบ่เข้าใจดอก
ยังไม่ได้เข้าใจในเรื่องของผู้ใหญ่ไง
ใช่สงสารน้องนาริตะรอพ่อฟังแล้วน้ำตาไหลตามเลยน้องนาริตะเอ้ยเฮาเข้าใจหัวอกคนอ่าคนเป็นลูกนะอย่างเราเราก็ขาดพ่อตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยเออเราก็เข้าใจน้องนาริตะเลยว่ามันเป็นยังไงอืมการที่พ่อแม่แยกกันทางกันไม่อยู่ด้วยกันนี่แหละพี่น้องฟ้าเพิ่นก็ลิขิตมาแล้วเนาะไม่มีครอบครัวไหนที่สมบูรณ์แบบไป
อืม ครับ อืม อือฮึ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ขนาดพ่อแม่อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าก็ยังเลิกกันก็มีเนาะบ่าวโจเนาะเออ
อืมแม่นๆ ๆอีหลีครับ
บ่แม่นว่าแต่ลูกยังน้อยพี่น้องนี่แหละเฮาก็เห็นใจเฮาก็สงสารสงสารน้องนาริตะอืม
อืม อืมแม่นครับ ส่งกำลังใจให้น้องนาริตะนะครับ แล้วก็ในคลิป่นะครับ
แม น
ในรถ ในไลฟ์สดของป้าแจ๋วนะ
ค่ะ
เป็นไลฟ์สดเต็มอะ ป้าแจ๋วอะขอความกรุณานะครับ
ขอกรุณา
ขอความกรุณาในคลิปของวันก่อน
คลิปก่อนนั้น
ที่แบบว่าไลฟ์สดใช่ไหม แล้วมันติดภาพน้อง
อ่า
ออกไป
ที่ไม่เหมาะสม
อ่าป้าแจ๋วก็บอกว่าใครที่แคปไว้ทัน
อืม
หรือว่าใครที่เอาไปลงอะไรอะไรคือขอให้ลบให้หน่อย
เอาคลิปลงขอให้ลบหน่อย ใช่
เพราะว่าสงสารเด็กอืม
สงสารเด็ก
ขอความกรุณาด้วยนะครับผมเนาะ
แมน ใช่ใช่ อ่า นี่แหละค่ะพี่น้อง พอฟังแล้วเราก็รู้สึกแบบใจไม่ดีแหละจุกจุกในอก
ครับ
อ่า พอพ่อ
แมน
ถ้าพ่อเพิ่นได้ยินพ่อเพิ่นก็สิให้แหละ อืมเพราะว่าพ่อบิ๊กเนี่ยรักลูกมาก
อืม
คิดถึงลูกมาก
อีหลี
คนที่ว่าเขาไม่รักน่ะ ไม่ใช่ไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักค่ะ
ครับผม
ไม่มีพ่อแม่คนไหนรังแกลูกหรอกเขา
ใช่ครับ
เขารัก เขาให้ทุกอย่างที่เฮ็ดมา
อืม
เพิ่นก็ได้เว้าอยู่ เพิ่นก็ได้มอบให้ลูก
ครับ
สิมอบให้ลูกเบิดทั้งสองคนนี่ อืมถึงแม่แพ้วหามาให้ผู้ใดก็หามาให้ลูกทั้งสองคน
อืม
นั่นแหละทั้งสองคนรักลูกเท่าเทียมกันค่ะพี่น้อง
ครับ ครับผม
อ่า
อ่ะสำหรับมื้อนี้เราสองคนกันนี่ล่ะพี่น้องครับ
นี่แหละ
ไปเห็นโมเมนต์นี้ก็เลยอยากเอามาเว้าให้พี่น้องแฟนคลับได้ฟังกันเนาะแล้วก็อยากให้เข้าใจตรงกันด้วยหลายๆโมเมนต์ในโมเมนต์ที่แฟนคลับดราม่าเข้าไปว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่มา
อืม แม่น แม่น เข้าใจ ใช่ ไม่มาบ้างอืม
อ่าแล้วก็ในโมเมนต์ของคุณตาก้านที่ถามถึงว่าทำไมอ่าพ่อไม่มาหรอนู่นนี่นั่น
ถามหา อืม ๆ
เพิ่นอาจจะบ่ฮู้อีหลีก็ได้ก็อย่าไปดราม่าเพิ่น
แม่นแม่น
อ่าแต่แม่แพรวก็ได้ตอบคุณพ่อไปแล้วว่าเพิ่นพอเพิ่นติดงานเพิ่นจัดให้ลูกแล้ว
ตอบ จัดให้แล้วติดงาน ถูกๆ
อืม
นั่นแหละค่ะพี่น้อง เข้าใจตรงกันเนาะพี่น้องัเนาะ
คร บไปสำหรับวันนี้กลับแล้วครับ
อ่า
สวัสดีครับ